วันนี้นะคะจะมาพูดถึงคำถามที่ถามกันมาเยอะในช่วงนี้ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผมร่วง และเรื่องของโรครอยขาวค่ะคำถามแรกนะคะ ถามกันมาเกี่ยวกับเรื่องว่าการรักษาผมร่วงทำไมต้องใช้เวลาหลักเป็นเดือนขึ้นไปค่ะคำตอบก็คือการรักษาเรื่องของผมร่วงนั้นจะต้องรักษาที่สาเหตุของผมร่วงก่อน เช่น ถ้าคนไข้เป็นสะเก็ดหนาสะเก็ดรุนแรง เช่นสะเก็ดเงินแล้วตามมาด้วยผมร่วง เราต้องรักษาภาวะสะเก็ดเงินก่อน และถ้าคนไข้เป็นผมบางจากกรรมพันธุ์ที่พบบ่อย ภาวะผิดปกติของบริเวณรากขนและหนังศีรษะ จะต้องค่อยๆ ปรับภาวะที่ไม่สมดุลนั้นให้เข้าที่ก่อน ผมถึงจะค่อยๆขึ้น และการที่ผมค่อยๆขึ้นหลังจากแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาก่อผมร่วงไปแล้วนั้น การขึ้นของผมจะต้องค่อยๆขึ้น โดยปกติผมที่ปกติจะยาวแค่ประมาณหนึ่งเซนต่อเดือน แต่ผมที่เคยมีปัญหาอาจจะใช้เวลานานกว่านั้น ดังนั้นกว่าจะเห็นผลการรักษาผมยาวขึ้นจนถึงระดับที่เห็นชัดพึงพอใจ ถึงต้องใช้เวลาหลากหลายเดือนค่ะคำถามที่สองที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องโรคของรอยขาว ทำไมโรคของรอยขาวถึงรักษายากและแนะนำพบแพทย์ คำตอบก็คือโรคของรอยขาวที่เราพบนั้นจริงๆมีหลายชนิดที่เราพบบ่อยที่เป็นโรคของรอยขาว เป็นพวกกลุ่มผิวอักเสบ เช่น เกลื้อนน้ำนมหรือ Pityriasis alba ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เป็นที่ใบหน้า แต่บางรายเป็นกระจายในหลายๆบริเวณของร่างกายได้ค่ะ โรคของรอยขาวพวกกลุ่มเกลื้อนน้ำนมนั้น เมื่อพบเจอต้องแยกโรคกับโรคของรอยขาวอื่นๆ เช่นโรคของด่างขาว โรครอยขาว พี เอ็ม เอช และโรคมะเร็งชนิดหนึ่งที่มาด้วยรอยขาวได้นั่นก็คือโรคของ mycosis fungoides ค่ะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากโรคของรอยขาวนั้น เมื่อพบเจอแล้วมีการวินิจฉัยที่หลากหลาย ดังนั้นจึงแนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจอาการ และในบางรายต้องตรวจชิ้นเนื้อผิวหนังค่ะ หลังจากการวินิจฉัยแล้วการรักษาถ้าเป็นตัวเกลื้อนน้ำนมนั้น การรักษาจะใช้เวลาแค่หลักสัปดาห์ก็จะดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าเป็นโรครอยขาวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยขาวกลุ่มด่างขาว กลุ่มรอยขาว พี เอ็ม เอช และรอยขาวที่เกิดจากมะเร็งนั้น การรักษาใช้เวลาหลักปีขึ้นไปถึงจะเห็นผลการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ